ขอเริ่มเลยนะ
เริ่มเลยครับ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างได้มาทำ Mission Digital อีกแล้ว
โอ้ยสนุกครับ เป็นเกียรติมากเพราะว่าได้ แบบได้มาเตะบอลด้วย แล้วก็ได้แบบมาร่วมกับ อีเวนต์แบบแบรนด์ที่อันนี้ก็ชอบด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็แถมแบบมีนักฟุตบอลที่แบบในดวงใจเลยครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับรู้สึกชอบมาก
อย่างวันนี้นานี้ได้ทำกิจกรรมอะไรกับเฮียบ้างคะ
วันนี้ก็ได้มาลอง ชิปลูกบอลแล้วก็เลี้ยงบอลแล้วก็ได้มีโอกาสแข่งกับพี่กวินที่เขาเป็นทีมชาติด้วยครับ ก็เก่งพี่เขาก็แบบโหเอาจริงอ่ะไม่อ่อนให้เลย ครับพี่
ก็ไม่
ใช่
ตื่นเต้นไหมคะเจอตัวจริงที่เราชอบ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับถ้าจะแบบตื่นเต้นมากถ้าแบบเราได้มีโอกาสได้เจอแบบคุณเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็ วินิซิอุสครับ ใช่
ก็คือเรานี่คือชอบบอลอยู่แล้ว
จริงๆอันนี้ก็ติดตามแบบบอล การแข่งขันบอลแบบเป็นระยะระยะไม่ได้แบบว่าดูแบบทุกแมตช์อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นอะไรเงี้ยใช่
แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากไปดู
มีโอกาสก็อยากไปดูนะครับ ก็ถ้าทาง Clear Men
เอาเลย
<laughs> ให้โอกาสอันนี้นะครับวันนี้ก็ขออนุญาต ขอไปดูติดไปดูด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปสระผมบ่อยๆครับ
อันนั้นวันนี้มีกิจกรรมอะไรให้แฟนๆได้สนุกกันบ้างคะ
วันนี้ก็มีกิจกรรมให้แฟนๆได้ดูในนี้อย่างที่เห็นนะครับ ใช่ใช่ได้เห็นแบบรอบๆอะไรเงี้ยได้มีโอกาสเจอแฟนๆอะไรเงี้ยครับ ใช่ก็ไม่สามารถสระผมโชว์ได้นะครับ แต่ว่ามาเล่นบอลโชว์ได้ครับผม
แฟนๆก็มาเที่ยวชมงานได้
ใช่แฟนๆก็มาเที่ยวชมงานได้ในอีกงานในอนาคตข้างหน้าก็จะกี่งานก็สามารถมาหาอันนี้ได้นะครับวันนี้ก็จะทำกิจกรรมเท่าที่ใน scope งานทำได้เลยนะครับทำที่อันนี้เท่าที่ทำได้ ลิ้นพันครับ
นะคะเมื่อวาน ได้เตะบอลด้วยอย่างที่เล่าไป
อุ้ยเมื่อวานก็ไปเตะบอลก็สนุกครับ รู้สึกว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็ เก่งขึ้นบ้างนิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่
เท้าเราก็ไม่ธรรมดา
ฝีเท้าเราก็ไม่ธรรมดา ก็มั่นใจได้นิดนึง แต่ก็เมื่อกี้โชว์ไปก็คือไม่เข้าเลย
เราเอาลีลาไว้ก่อน
ครับเอาลีลาเน้นลีลาครับ
เนี่ยค่ะเมื่อวานแมตช์กระชับมิตร
เมื่อวานเรียกว่าเป็นแมตช์ออกกำลังกายแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นคนรวมพลคนออกกำลังกายที่กลัวการบาดเจ็บครับเราก็จะเล่นกันแบบ safe safe อะไรอย่างเงี้ยครับก็มาออกกำลังกายสนุกสนานก็มีเพื่อนๆพี่น้องทีมเอ็มนะครับแล้วก็มีเพื่อนผมก็สกายไปด้วย แล้วก็มี คุณเปรมหรือว่าพี่ปาแปงหรือพี่โตอะไรครับก็ มีพี่ๆแบบเพื่อนๆหลากหลายแบบหลายหลากหลากหลายกลุ่มเลยที่ก็เข้าแบบมาตั้งทีมแข่งกันก็สนุกมากครับ ก็ไว้มีโอกาสอันนี้ก็จะไปเตะอีกเรื่อยๆครับ อะไรนะครับ
ยิงไปกี่ลูก
เมื่อวานเป็น assist ครับเมื่อวานเราเป็นสายส่งสาย support เพื่อนครับใช่
อย่างสกายนี่คือไปเตะกับทีมคุณของเราครั้งแรกเลยป่ะ
ครั้งแรกครับครั้งแรกก็ถือว่าเขาก็ทำได้ดีนะครับเขาก็ enjoy ผมถามว่าเขาโอเคไหมสนุกไหมเขาก็สนุกเขา happy ผมก็แบบโอเคอะไร
เสื้อที่เขาใส่ไปเตะบอลก็สวยอยู่นะ
ใช่ก็ถือว่าโดนใจก็ถือว่าเฮ้ย โอ้โหไม่เสียแรงเลยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ครับ
ก็คือเขาตั้งใจจะใส่ไปให้เราดูอย่างนี้เลยป่ะ
อันนี้ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจไหมแต่ว่าก็แบบขอบคุณที่ใส่มาอย่างน้อยก็แบบไม่ได้เก็บไว้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณใส่มาแล้วใส่แล้วดูเท่ด้วยใส่แล้วดูขึ้นด้วยใช่ครับ
มันก็ดูเป็นตัวโปรดของเขาอยู่เหมือนกันนะ
อ่า
ใช่ไหมเพราะเขาใส่สองรอบแล้วนะ
ไม่รู้ว่าเป็นตัวโปรดไหมแต่ขอเก็บไว้แล้วก็ใช้งานบ่อยๆแล้วกัน
ส่วนเพื่อนเราก็ไม่ธรรมดา
ครับ
ก็น่ารักสีชมพูเหมือนกัน
เอ้ยออกจะแบดที่อะไรมันน่ารักโอ้ออกจะแบบ
วันแบดสีชมพูวันแบด
ใส่แล้วมันรู้สึกมีพลังอ่ะรู้สึกแบบวันนี้ฉันคล่องอะไรอย่างเงี้ย
ใส่แล้วมั่นใจเลย
รู้สึกเป็นตัวจี๊ดเลยครับโอ้
ที่สุดในสนามแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้คือเราชวนเขาไปเหรอคะ
สกายใช่ไหมครับใช่ครับอันนี้ก็ชวนสกายไปเพราะว่าสกายก็แบบเคยมีบ่นๆมาว่าอยากไปเตะบอลคราวนี้เราก็เลยแบบเอ้ยไหนๆแบบอาทิตย์นี้แบบคุยกับเปรมว่าจะเตะบอลก็เลยแบบขอเปรมแบบเปรมแบบขอชวนสกายไปเตะบอลด้วยได้ไหมเปรมก็ได้ดิได้ดิอะไรเงี้ยลองมาเตะด้วยกันดูอะไรเงี้ยก็เลยแบบได้มาเตะร่วมกัน
การนานี้ว่าฝีมือสกายเป็นไง
ก็ ให้อยู่ในระดับเกณฑ์ผ่านแล้วกันครับใช่ <laughs> โอ้ขอโทษขอโทษไม่ใช่ไม่ใช่ก็ถือว่าเล่นด้วยกันพอๆกันนี่แหละครับใช่แต่เมื่อวานคุณสกายเขาไม่ได้เตะบอลนานแล้วก็รองเท้าที่เขาไปเตะเปิดดี <laughs> ก็ได้หารองเท้าให้เขาใส่เลยครับใช่ใช่แต่เขา enjoy ครับสนุกก็โอเคครับ
เป็นไงการเห็นบอกเพื่อนเรามาจอยกับกิจกรรมของเรามันเยอะ
ใช่ครับเราพอเราก็เป็นห่วงกลัวเขามาแล้วเขาไม่หนุกอะไรครับแบบเราก็แคร์แบบแคร์ทุกคนที่มาอะไรครับถ้าทุกคนมาแล้วไม่หนุกมันก็จะแบบบรรยากาศก็จะอึมครึมครับก็พอทุกคน enjoy มันก็เลยแบบทุกอย่างมันเลยสนุกไปด้วยใช่
แมตช์ต่อไปก็คือมาต่อไปเมื่อไหร่
แมตช์ต่อไปถ้า แบบนี้กับสกายว่างหรือใครว่างก็จะไปแต่ถ้าใครไม่ว่างก็จะหาแมตช์ไปเรื่อย
แฟนก็รอติดตามกันให้ดี
ๆมันคือการออกกำลังกายมันไม่ต้องรอติดตามครับ
ไม่รอดูไอจีไงเผื่อจะมีอะไรน่ารักน่ารัก
อ๋อใช่ใช่ครับก็เดี๋ยวก็จะเผื่อมีรูปมาลงเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่ออนาคตเราได้ จัดทีมไปแข่ง
จริงจัง
ไม่จริงจัง ครับ
พูดถึง ใช่
อ๋อทริปดิสนีย์แลนด์เหรอครับ ก็เป็นทริปที่เป็นระยะสั้นแล้วกันครับแต่ก็สนุกดีครับก็อันนี้ได้เล่นไปแค่2เครื่องเพราะว่าอันนี้ท้องเสียด้วยแต่สกายซัดหมดเลยแล้วก็บางเครื่องอันนี้เล่นไม่ไหวเพราะว่าความเร็วมันโหดเกินไปอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบขอเลือกอะไรที่มัน จิตใจเรารับได้อะไรเงี้ยครับ
อย่างเช่นอะไรที่จะเราได้
อย่างเช่น นั่งดูที่มันเป็น 4D ครับแล้วเราก็โอ้ว้าวอะไรเงี้ยกับรถไฟเหาะที่แบบพอประมาณอะไรครับที่แบบไม่ได้แบบฟิวอะไรเงี้ยครับใช่
เราอยู่ในประมาณนี้
เราอยู่ในสิ่งที่เราไหวใช่
สาย
มันเป็นเรื่องบังเอิญมากพี่ ไอเรื่องจริงครับเพราะว่านันนี่สกายอ่ะลงเครื่องเล่นมาใช่ไหมครับแล้วก็แบบบ่นว่าแบบโหมันร้อนมากเลยอยากกินอะไรสดชื่นหวานๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาเนี่ยพี่เขาไปซื้อไอติมพอดีนันนี่ก็สกายแบบเอ้ยพี่ครับฝากซื้อไอติมด้วยได้ไหมครับเขาก็ซื้อมาให้แล้วประเด็นคือซื้อมาสีเสื้อมันเหมือนกับสิ่งที่ใส่มาเลยก็แบบเฮ้ยมันเวอร์แล้วเขาเนี่ยพี่ส้มอ่ะพี่ส้มจะชอบบอกว่าสกายนันนี่ชอบนัดกันแต่งตัวมาใช่ไหมแล้วก็บอกว่าโหพี่ผมไม่เคยนัดกันมาเลยแล้วเวลานัดกันทีไรแต่งตัวไม่เคยเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยครับก็จะเถียงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ก็จะออกมาเป็นแบบเนี้ยแล้วรู้สึกเฮ้ยโคตร match เลยอ่ะเลยก็เทก็เลยแบบไหนๆมัน match แล้วก็เลยถ่ายรูปเล่นด้วยกันหน่อยอะไรเงี้ยครับใช่ แค่นี้เอง
ก็เหมือนถ่าย photobook นะภาพแบบน่ารักสวยดีใช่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 
จริงเหรอครับ บ้าแล้วผมรู้สึกผมพูดเยอะมากเลยครับ
ไม่อย่างนี้จะมีแบบภาพปล่อยออกมาให้แฟนได้ดูเก็บตกอีกไหม
ดิสนีย์แลนด์เหรอครับน่าจะหมดแล้วครับ
หมดแล้วเหรอ
ใช่ปล่อยมาหมดผมลงไป19รูปอะครับน่าจะหมดแล้วครับแต่ว่า
อีกอันหนึ่ง
ก็เดี๋ยวก็จะไป fan meet แต่ละที่เราจะพยายามถ่ายรูปแต่ละที่มาลงแล้วกันใช่
อย่างเมื่อกี้มีเครื่องหัวด้วย
เออเครื่องหัว
ดีใจไหมมีเพื่อนใส่เครื่องหัว
โอ้ดีใจครับรู้สึกว่าเราก็ เรียกว่าเราก็ขอบังคับเขาใส่นิดนึงแต่เขาก็ยินดีใส่เลยครับแล้วก็อันนี้ก็ขอให้พี่บอดี้การ์ดใส่ด้วยอะไรเงี้ยใช่ อะไรครับ
ขาด้วย
พี่ถาก็ขออนุญาตด้วยครับไหนๆก็มาแล้วโหเดี๋ยวมาไม่ถึงครับใช่ก็รู้สึกว่าเป็นแก๊งเป็นทีมเดียวกันอะไรเงี้ยเราก็จะแบบรู้สึกว่าเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง bad bad เดินไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับใช่เท่ๆ
ขอท่าแบบแบนๆให้ดูหน่อยนะตอนเดิน
ผมก็เดินนำเลยผมก็แบบนี่คือทีมของฉันอะไรเงี้ยวันนี้ฉันจะตะลุยเล่นให้หมดเลยอะไรเงี้ยใช่ครับ
เล่นสองอัน
เล่น2อันครับ <laughs> ที่เหลือให้เขาเล่นกันเลย
บอกเขานานไหมกว่าเขาจะยอมเป็นเครื่องหัวกับเรา
โอ้ยไม่นานครับสกายเขาก็พร้อมใส่กับเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยสกายเขาก็ใส่เขาก็โอเคแค่อาจจะแบบบ่นว่าแบบอุ๊ยมันแน่นๆอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวเขาใส่ไปเขาก็ชิน
อันหนึ่ง moment เหยียบเท้าพี่ถา
อันนั้นก็
มันเกิดอะไรขึ้น
อันนี้อาจจะช่วยอะไรไม่ค่อยได้นะครับอันนั้นก็ต้องขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยครับพี่ถาก็พี่ถาก็อาจจะมีระหว่างเสร็จตรงนั้นก็อาจจะมีนิ่งๆไปนิดนึงไม่ค่อยคุยด้วยแล้วอาจจะเหมือนแกอาจจะประมวลอะไรบางอย่างแล้วค่อยมาคุยด้วยครับ
เอาพูดถึงที่ไปฮ่องกงว่าเป็นไงแฟนมีต
ฮ่องกง fan meet โอเคเลยครับแฟนๆฮ่องกงให้การต้อนรับแบบสกายอันนี้แบบที่อบอุ่นเลยเพราะว่าเป็นการไปทัวร์แบบเอเชียครั้งแรกของสกายกับนันนี้ด้วยแล้วแบบเขาก็ให้การต้อนรับที่ดีแล้วแบบเราก็ตื่นเต้นเพราะว่าได้มาร้องเพลงที่ต่างประเทศครั้งแรกครับใช่
แฟน happy นะที่เล่นเกมได้ลงได้แดง
อ๋อก็เป็นทางที่เขาเตรียมมาพวกเราก็แต่พวกผมก็จะไปฝึกมาแล้วว่ามันถอดยังไงใช่ซึ่งมันยากนะครับ
ได้ยัง ได้ยังคะ
ยังครับแต่ว่าดูคลิปวิดีโอมาแล้วใช่แล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งไปของกัมพูชาแฟนๆกัมพูชาก็ให้การต้อนรับที่แบบ อลังการมากยิ่งใหญ่มากเนี่ยก็ขอบคุณมากๆครับ
แต่นี่มี อันไหนอีกไหมคะ
จากนี้จะมีไปแฟนที่ไหน
มีต่อ
หลังจากนี้ก็เหมือนที่ประกาศไปจะมีที่
ไต้หวัน
ไทเปครับใช่ครับนั่นแหละครับก็เดี๋ยวรอติดตามครับว่านานิกับสกายจะไปที่ไหนกันอีกในหลาย ๆ ที่ก็ฝากติดตามด้วยครับ
การที่จะลงการมันคือ
อุ้ย fulfill มากครับจากที่เราตื่นเต้นไงครับสมมติว่าคือนานิจะเป็นคนที่ชอบ save energy ก่อนจะแบบไม่ค่อยได้พูดเยอะแต่พอขึ้นเวทีปุ๊บเราก็แบบเจอแฟนๆที่แบบ ขนาดเขาเป็นคนต่างชาติแล้วเขาก็แบบเหมือนเตรียมฝึกร้องอ่ะฝึกร้องมาอะไรเงี้ยแล้วแบบเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องเต็มที่กับเขาถึงแม้ว่าเขาจะร้องแบบได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เขาดูเหมือนเขาพร้อมลุยกับเราอะไรครับใช่
เขาพร้อมจะสื่อสารกับเรา
ใช่ใช่
มี react ไหนที่มันประทับใจไหมเวลาที่เรามอง
react ที่ประทับใจคืออันนี้ร้องเพลงแล้วอันนี้ยื่นไปปุ๊บแล้วเขาก็ มันก็เอามาฮึบแล้วเขาก็ สงสัยไม่ทันอะไรเดี๋ยวต้องไปฝึกตัวเองมาใหม่ คืออยากร้องกับแฟนๆไงก็ร้องแล้วแบบกะคิดมาแล้วว่า จะเล่นท่อนนี้แหละปึ๊บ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 อะไรเงี้ยฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บฮะแล้วก็
ว่าหลังอันนี้ต้องให้เขาทำการบ้านก่อน
ใช่ใช่เดี๋ยวอันนี้อยากให้เขามีอะไรนะครับอันนี้เห็นแต่ละวงเขามีกันแล้วแบบอุ้ยเท่อะรู้สึกว่ามันเท่อะเราต้องมีบ้างละ
แฟน
แฟนชาร์จใช่ไหมครับใช่ครับ
ใช่
นั่นแหละครับอยากลองมีบ้าง
เราไปแต่งมา
เดี๋ยวลองไปแต่งมาครับผมไปหาจังหวะก่อนต้องซึ่งเพลงของอันนี้สกายมันค่อนข้างยากถ้าไม่มีก็เดี๋ยวรออนาคตเพลง ครับผม
มาแน่มาแน่มาแน่
อะไรนะครับ
spoil ไหมเนี่ยว่าจะมี
เอ้ยไม่ได้ spoil เลย
แล้วจริงอ่ะ
พูดไว้ก่อนเผื่อมี ผมพูดเยอะครับวันนี้ฝนจะตกแล้วอ่ะดูดิ
ไอ้เรื่องนึงกำลังจะถ่ายมูเตเลิฟแล้ว
โอ้ยเปิดกล้องแล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
แต่เขาบอกว่าห้ามบอกแต่ผมไม่รู้ว่าบอกได้ไหมแต่ว่าเปิดกล้องไปแล้วครับ แต่เราจะไม่บอกว่าเราถ่ายเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างครับก็เปิดอันนี้ก็เปิดมาได้1คิวแล้วครับแล้วก็ ใช้ระยะเวลาถ่ายให้เร็วที่สุดแล้วกันเพราะว่าก็จะรีบ on ครับก็รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ชอบมากๆอยากให้ทุกคนติดตามเพราะเป็น character ที่แบบ แค่เห็น look ภายนอกอะครับที่แบบเดินออกมาคุณก็จะแบบเฮ้ยละอะไรเงี้ยครับใช่ใช่รอติดตามครับรอติดตามฝากติดตามของโปรเจกต์มูเตเลิฟของ part อื่นๆด้วยนะครับมี part แบบเพื่อนๆอีกเยอะเลยแล้วก็มี part ของคุณสกายอีกมี part แล้วก็โปรเจกต์อูนะครับยังไงก็อยู่ในช่วง develop ครับยังไงฝากติดตามด้วยครับ
โอเคงั้นอ่ะฝากแฟนติดตามผลงานอันนี้แล้วก็ที่ต่างๆ
ได้ครับก็ยังไงช่วงนี้ก็ฝากแฟนๆนะครับติดตามผลงานอันนี้นะครับฝากติดตามผลงานสกายฝากติดตามผลงานเพื่อนๆทุกคนเลยก็ได้ครับแล้วก็ฝากติดตามในอีเวนต์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นหรือโปรเจกต์งานต่างๆที่จะเกิดขึ้นครับก็ขอบคุณที่ให้การ support อันนี้มากๆนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับครับ
เพลงก็มีเพลงด้วยฝากเพลงด้วยฝากเพลง
เพลงนะครับก็มีไม่ทิ้งกันนะครับไม่ทิ้งกันกับแค่เรียกหานะครับที่เหลือก็เดี๋ยวร้องเพลงของเพื่อนๆในค่ายไปก่อนครับก็ไปตามดูตามอีเวนต์ได้นะครับเนี่ยก็ขอบคุณครับขอบคุณครับ